ผู้เฒ่าผู้แก่ยังเหลือเขาบอกว่า กินได้หมกม่วงหรือได้หน่อยมันเนี่ย ได้น้ำเก่งเพิ่นว่า อ่าสวัสดีนะทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับช่องซิส channel เนาะมื้อนี้กับผ้า รุ่นน้องนะเด็กน้อยนี่คนบ้านเฮามันจะกินบักส้มมันมาส่วนข่อยกิน มันไปแบนบักม่วงไปขี้รักของเขานี่แหละ นี่บักม่วงโอ้บักม่วงนาง
Okay.
แค่แห้งยากินส้มกินแต่เช้าอีนี่ได้มื้อนี้
จ้า
เอาไหม
เฮ้ย
อุ้ยแก้ว แก้วน้ำปลาแก้วปลาแดก นี่ อืม
อืม
อืมเราเห็นอ่ะ
อืม
อืมเฮียกูเบิด อืม
อืม
เป็นจะได้ แซ่บหรือเปล่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้มาไปรักมาอีกแล้วเถอะนะ นี่เขาเห็นได้ไปรัก ผมมองขี้รักเนาะ รักเก้าเลยแซ่บ
ลูกเองบ่แซ่บแล้วเอาบ่แซ่บ
งาน เออไปมา กินหมักม่วงตะเลิก ประมาณมองแปดโมงเนาะนี่เขากิน อยากแต่เช้าโอ้
แซ่บแซ่บ
มามามากินน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานเฮาบ่ได้มามื้อนี้ มีแต่เฮากินกับเด็กน้อยเบิดเท่านั้นแหละ เป็นเซียวเด็กน้อยซั่น อืม แม่มกล่องเลยติ อืม จะได้ฝีมือข่อยเป็นจะได้
แซ่บแซ่บ
อืม
เดี๋ยวบ้านบ่ได้เขากันกับบักม่วงเลย
คักดีว่ะ พอดีเขากับบักม่วง รสชาติของแก้วกับ ออกหวานๆแน่ อืม
เมื่อย่างอันนี้ขี้แตกแล้วเมื่ออันนี้
สุดยอดเลย กินหลายนี่กินหลายคนแห่งแซ่บ หมกม่วงใหม่ๆสดๆเลย
Okay.
ความไปรักมาก เฮาก็ได้มาอยู่กับช่องโพซี่ Channel คือเก่า น้องชายเฮาเอง เพิ่นเปิดช่องใหม่ก็ ฝากติดตามเพิ่นเด้อ
บ่ติดตามทราบไปฝากติดตามไปเด้อ
No.
มามามากินนำกันอู้ กินหลายคนอู้แซ่บคักเลย กินอย่างเดียวบ่อยากเว้าหลายปานใดเด้อนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ยังเหลือเขาบอกว่า กินได้หมกม่วงหรือได้หน่อยมันเนี่ย ได้น้ำเก่งเพิ่นว่า อืม บ่ได้กินล้นนะบักม่วง เอา กินเข้าไป แม่มึงกล่องแม่กินครับ มาเริ่มมากินน้ำกัน มาสาเบิดปลาเลย อืม
รถบ้าดอกขึ้นมาทัด
อืม กรอบอีแจ่วกับเบิดล่ะ นี่อย่างเบิดความแซ่บแท้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกคอย โอ้ขอโทษเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย